สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาล้างถังเครื่องซักผ้ากัน เนื่องจากว่าเวลาเราซักเสื้อผ้าเนี่ยมันจะมีคราบสกปรกนะครับติดกับผ้านะครับ นั่นบ่งบอกให้รู้ว่านั่นคือถังเราไม่สะอาด ถ้าเราเรียกช่างเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเนาะวันนี้ผมก็จะเลยเอาน้ำยาตัวนี้นะครับ MERRIS Smart Cleaner ตัวนี้นะครับ มาล้างถังนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างกันนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะรอให้น้ำเต็มนะครับ แล้วเราก็จะใช้น้ำยาอเนกประสงค์ MERRIS Smart Cleaner นะครับเทลงไปนะครับแล้วก็แช่ไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ปริมาณนี้นะครับขวดที่เป็นขวดทดลองนะครับ ผมจะใช้เทมาหนึ่งขวดเลย จริงๆตัวนี้ผสมน้ำได้เก้าลิตรนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่เคยล้างนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะใช้ความเข้มข้นให้มากขึ้นครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ประมาณนี้นะครับหนึ่งขวด ผมจะใส่หนึ่งขวดเลย แล้วก็เทลงไปนะครับ ผสมไปในถังเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับให้น้ำขึ้นมาอีกหน่อย ทำไมต้องเปิดอย่างนี้เพราะว่าให้เครื่องเนี่ยปั่นให้ น้ำยาอเนกประสงค์ MERRIS Smart Cleaner เนี่ย ให้เข้ากันนะครับ แล้วพอมันเต็มปุ๊บนะครับ เราก็จะหยุดแล้วเราก็จะแช่ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะปล่อยน้ำล้างนะครับ อันนี้ผมก็จะว่ามันน่าจะโอเคแล้วเนาะน่าจะเต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับ ก็อันนี้นะครับก็เป็นขั้นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น้ำก็ได้ปั่นออกไปแล้วนะครับ นี่สังเกตเราจะเห็นนะครับ จะมีสิ่งสกปรกภายในถังนะครับ ผมอันนี้เราก็จะมาดูนะครับรอบหน้าครับว่าเวลาเราซักผ้าแล้วเนี่ยมันจะมีคราบสกปรกติดอีกไหมนะครับแต่ถ้ามีเราก็อาจจะต้องล้างซ้ำนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่เคยล้างถังเครื่องซักผ้านะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ค่อนข้างจะสกปรกหนาแน่นพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เอามาแชร์ประสบการณ์ไว้แค่นี้นะครับ